นางสิริพันธ์ แซ่ด่าน ประวัติการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ ในระดับชั้นปริญญาโท จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2550 เป็นครูอัตราจ้าง โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง ปีพุทธศักราช 2552 เป็นพนักงานราชการโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง และได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูในปีพุทธศักราช 2552 โรงเรียนบ้านปากคลอง อำเภอปะกง จังหวัดพังงา ในปีพุทธศักราช 2554 เป็นครูโรงเรียนบ้านลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ และปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลคลองท่อม อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ นางสาวเพียงใจ ยงหนู ประวัติการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร สาขารัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ ระดับชั้นปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาบริการสาขาตรัง ด้านการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ในปีพุทธศักราช 2552 เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม โรงเรียนบ้านหนองหว้า จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช 2553 เป็นครูพี่เลี้ยงอนุบาล โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช 2555 เป็นครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต โรงเรียนบ้านทอนเหรียญ จังหวัดตรัง และได้บรรจุแต่งตั้งรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยในปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนบ้านบ่อม่วง จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองแรด จังหวัดกระบี่ คติประจำใจ ทำงานให้มองฟ้า เป็นอยู่ให้มองดิน นายประสาน อับดุล เกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2521 สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาอิสลาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งข้าราชการครูวิทยฐานะครูชำนาญการ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จบจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดกระบี่ ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต มัธยมศึกษาสังคมศึกษา และระดับปริญญาโท จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ด้านการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน เป็นครูเอกชน โรงเรียนมุสลิมดารุลอูลูมวิทยา ระยะเวลา 6 ปี เป็นครูเอกชน โรงเรียนอุทยานศึกษากระบี่ เป็นระยะเวลา 10 ปี และเป็นข้าราชการครู โรงเรียนบ้านเกาะศรีบอยา เป็นระยะเวลา 7 ปี